คำว่าตักบาตรในความเข้าใจของคนทั่วไป คือการให้ข้าว ให้ของแก่พระสงฆ์ แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า และในแนวที่ครูบาอาจารย์สายหลวงพ่อฤาษีท่านอธิบายไว้ การตักบาตรไม่ได้หยุดอยู่แค่ข้าวปลาอาหาร แต่เป็นการถวายใจ ถวายการปฏิบัติ ถวายความตั้งมั่นของจิต แด่พระพุทธเจ้า หลวงพ่อฤาษีท่านเคยสอนว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้ต้องการข้าว แต่ต้องการใจที่บริสุทธิ์ เมื่อเรายกใจของเราขึ้นมาดูว่าวันนี้ใจเราฟุ้งไหม ใจเราหลงไหม ใจเรามีสติไหม ตรงนั้นแหละ คือการเอาบาตรมารอพระพุทธเจ้า อุทาหรณ์ชีวิตคนรุ่นใหม่ มีโยมคนหนึ่งเป็นคนทำงานออฟฟิศ ตื่นเช้า รีบ รถติด มือถือดังตลอดเวลา เขาเล่าว่า ตักบาตรมาหลายปี แต่ใจไม่เคยสงบ เพราะขณะตักบาตรใจก็คิดเรื่องงาน คิดเรื่องเงิน คิดเรื่องอนาคต วันหนึ่ง เขาลองทำตามคำสอนง่ายๆ ของครูบาอาจารย์ แค่ยืนเฉยๆ รู้ลมหายใจก่อนใส่ข้าวลงบาตร เขาบอกว่าวันนั้นเป็นครั้งแรกที่รู้สึกเหมือนได้ตักบาตรกับพระพุทธเจ้า ไม่ใช่กับพระรูปใดรูปหนึ่ง แต่กับความรู้สึกตัวในปัจจุบัน ประสบการณ์และการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน หลวงพ่อฤาษีท่านสอนเสมอว่า การปฏิบัติไม่ใช่เรื่องเฉพาะในวัด แต่เป็นเรื่องของชีวิต ตั้งแต่ตื่นจนหลับ คนรุ่นใหม่จำนวนมาก มองว่าการตักบาตรเป็นเรื่องของผู้สูงอายุ หรือเป็นเรื่องของวันพระ แต่แท้จริงแล้ว ทุกครั้งที่เรามีสติ รู้กาย รู้ใจ นั่นคือการถวายของดีที่สุดแด่พระพุทธเจ้า อุทาหรณ์ชีวิตจริงเพิ่มเติม โยมอีกคนหนึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย ชีวิตเต็มไปด้วยความคาดหวัง ความกลัวอนาคต เขาไม่เคยตักบาตรเลย แต่เริ่มนั่งสมาธิวันละ 5 นาทีก่อนเปิดโทรศัพท์ วันหนึ่ง เขาพูดว่า ผมรู้สึกเหมือนได้ถวายเวลานี้ให้พระพุทธเจ้า ตรงนั้นเองเขาเริ่มเข้าใจว่าการตักบาตรไม่จำกัดรูปแบบ แง่ธรรมที่ครูบาอาจารย์สรุปไว้ ศีลคือบาตรใบแรก สมาธิคืออาหารในบาตร ปัญญาคือการถวายด้วยใจบริสุทธิ์ เมื่อเราดำรงชีวิตด้วยสติ ไม่เบียดเบียน ไม่ปล่อยใจหลง เรากำลังตักบาตรอยู่ตลอดเวลา สรุปธรรมะปิดท้ายอย่างสงบ วันนี้ถ้าโยมจำอะไรไม่ได้เลย ขอให้จำเพียงอย่างเดียว ว่าพระพุทธเจ้าอยู่กับความรู้สึกตัว เมื่อใดที่ใจเรารู้ เมื่อนั้นเรากำลังตักบาตรกับพระพุทธเจ้า ขอให้โยมค่อยๆวางใจ ค่อยๆดำรงสติ แล้วบุญจะเกิดขึ้นทุกลมหายใจ การตักบาตรที่พระพุทธเจ้าทรงรับจริงๆ หลวงพ่อฤาษีท่านเคยอธิบายไว้ชัดเจนว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้เสวยข้าวจากบาตรแต่ทรงรับเจตนา ข้าวหนึ่งทัพพี ถ้าใส่ด้วยใจเผลอ กับข้าวหนึ่งทัพพีที่ใส่ด้วยสติ ผลไม่เท่ากัน เพราะบุญไม่ได้อยู่ที่ของ แต่อยู่ที่ใจ โยมลองสังเกตดูในชีวิตประจำวัน เราทำอะไรไปบ้างโดยไม่มีสติ กินข้าวไป เล่นมือถือไป ฟังธรรมไป แต่ใจไม่อยู่กับธรรม ตรงนี้เองที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เราอยู่ใกล้พระพุทธเจ้า แต่ใจเราไกล อุทาหรณ์คนทำงานยุคดิจิทัล โยมวัยทำงานคนหนึ่งทำงานสายเทคโนโลยี ทั้งวันอยู่กับหน้าจอ ข้อมูล ตัวเลข ความเร็ว เขาบอกว่าชีวิตเหมือนขาดอะไรบางอย่าง ทั้งที่มีครบ เงินเดือน ตำแหน่ง แต่ใจว่างเปล่า วันหนึ่ง เขาลองตื่นเช้า ไม่จับโทรศัพท์ทันที แต่ยืนเฉยๆ หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ แค่3 นาที เขาบอกว่า3 นาทีนั้นสงบกว่าการพักร้อนทั้งปี เพราะใจได้ถวายแด่พระพุทธเจ้า ตักบาตรด้วยศีล หลวงพ่อฤาษีท่านสอนว่า ศีลคือพื้นฐานของทุกบุญ ถ้าไม่มีศีล บุญก็รั่ว เหมือนบาตรที่มีรู การตักบาตรกับพระพุทธเจ้าจึงเริ่มตั้งแต่ไม่เบียดเบียน ไม่โกหก ไม่เอาเปรียบ แม้ในเรื่องเล็กน้อย โยมรุ่นใหม่จำนวนมาก คิดว่าศีลเป็นเรื่องโบราณ แต่แท้จริงแล้ว ศีลคือสิ่งที่ทำให้ใจเบา หลับสบาย ไม่ต้องหลบตัวเอง ทุกครั้งที่เรารักษาศีลได้1 วัน 1 ชั่วโมง 1 ขณะ นั่นคือการใส่ของสะอาดลงในบาตร ตักบาตรด้วยสมาธิ สมาธิไม่ใช่การทำใจนิ่งแข็ง แต่คือการอยู่กับสิ่งที่ทำอย่างรู้ตัว ล้างจานก็รู้ว่าล้างจาน เดินก็รู้ว่าเดิน ฟังก็รู้ว่าฟัง นี่แหละคือการถวายเวลาแด่พระพุทธเจ้า อุทาหรณ์นักเรียนนักศึกษา เด็กยุคนี้เรียนเก่งมาก แต่ใจเหนื่อย แข่งขันสูง กลัวไม่ทันคนอื่น มีนักเรียนคนหนึ่ง เริ่มฝึกนั่งนิ่งวันละ 5 นาที ก่อนอ่านหนังสือ เขาบอกว่า สมองไม่เปลี่ยน แต่ใจเปลี่ยน ไม่ดิ้น ไม่เร่ง ตรงนั้นเองเขาได้ตักบาตรด้วยสมาธิ ตักบาตรด้วยปัญญา ปัญญาคือการเห็นตามความเป็นจริง เห็นว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา บังคับไม่ได้ เมื่อใจยอมรับความจริง ไม่ดิ้น ไม่ฝืน นั่นคือการถวายของสูงสุดแด่พระพุทธเจ้า สรุปธรรมทั้งบท วันนี้เราไม่ได้พูดถึงวิธีใส่ข้าวลงบาตร แต่พูดถึงวิธีใส่ใจลงในชีวิต ถ้าโยมมีสติหนึ่งขณะ เมื่อนั้นพระพุทธเจ้าอยู่ตรงหน้า ขอให้โยมค่อยๆวางใจ ค่อยๆดำรงสติ แล้วบุญจะเกิดขึ้นทุกลมหายใจ การตักบาตรที่พระพุทธเจ้าทรงรับจริงๆ หลวงพ่อฤาษีท่านเคยอธิบายไว้ชัดเจนว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้เสวยข้าวจากบาตร แต่ทรงรับเจตนา ข้าวหนึ่งทัพพี ถ้าใส่ด้วยใจเผลอ กับข้าวหนึ่งทัพพีที่ใส่ด้วยสติ ผลไม่เท่ากัน เพราะบุญไม่ได้อยู่ที่ของ แต่อยู่ที่ใจ โยมลองสังเกตดูในชีวิตประจำวัน เราทำอะไรไปบ้างโดยไม่มีสติ กินข้าวไป เล่นมือถือไป ฟังธรรมไป แต่ใจไม่อยู่กับธรรม ตรงนี้เองที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า เราอยู่ใกล้พระพุทธเจ้า แต่ใจเราไกล อุทาหรณ์คนทำงานยุคดิจิทัล โยมวัยทำงานคนหนึ่งทำงานสายเทคโนโลยี ทั้งวันอยู่กับหน้าจอ ข้อมูล ตัวเลข ความเร็ว เขาบอกว่าชีวิตเหมือนขาดอะไรบางอย่าง ทั้งที่มีครบ เงินเดือน ตำแหน่ง แต่ใจว่างเปล่า วันหนึ่ง เขาลองตื่นเช้า ไม่จับโทรศัพท์ทันที แต่ยืนเฉยๆ หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ แค่3 นาที เขาบอกว่า3 นาทีนั้นสงบกว่าการพักร้อนทั้งปี เพราะใจได้ถวายแด่พระพุทธเจ้า ตักบาตรด้วยศีล หลวงพ่อฤาษีท่านสอนว่า ศีลคือพื้นฐานของทุกบุญ ถ้าไม่มีศีล บุญก็รั่ว เหมือนบาตรที่มีรู การตักบาตรกับพระพุทธเจ้าจึงเริ่มตั้งแต่ไม่เบียดเบียน ไม่โกหก ไม่เอาเปรียบ แม้ในเรื่องเล็กน้อย โยมรุ่นใหม่จำนวนมาก คิดว่าศีลเป็นเรื่องโบราณ แต่แท้จริงแล้ว ศีลคือสิ่งที่ทำให้ใจเบา หลับสบาย ไม่ต้องหลบตัวเอง ทุกครั้งที่เรารักษาศีลได้1วัน1ชั่วโมง1ขณะ นั่นคือการใส่ของสะอาดลงในบาตร ตักบาตรด้วยสมาธิ สมาธิไม่ใช่การทำใจนิ่งแข็ง แต่คือการอยู่กับสิ่งที่ทำอย่างรู้ตัว ล้างจานก็รู้ว่าล้างจาน เดินก็รู้ว่าเดิน ฟังก็รู้ว่าฟัง นี่แหละคือการถวายเวลาแด่พระพุทธเจ้า อุทาหรณ์นักเรียนนักศึกษา เด็กยุคนี้เรียนเก่งมาก แต่ใจเหนื่อย แข่งขันสูง กลัวไม่ทันคนอื่น มีนักเรียนคนหนึ่ง เริ่มฝึกนั่งนิ่งวันละ5 นาที ก่อนอ่านหนังสือ เขาบอกว่า สมองไม่เปลี่ยน แต่ใจเปลี่ยน ไม่ดิ้น ไม่เร่ง ตรงนั้นเองเขาได้ตักบาตรด้วยสมาธิ ตักบาตรด้วยปัญญา ปัญญาคือการเห็นตามความเป็นจริง เห็นว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา บังคับไม่ได้ เมื่อใจยอมรับความจริง ไม่ดิ้น ไม่ฝืน นั่นคือการถวายของสูงสุดแด่พระพุทธเจ้า สรุปธรรมทั้งบท วันนี้เราไม่ได้พูดถึงวิธีใส่ข้าวลงบาตร แต่พูดถึงวิธีใส่ใจลงในชีวิต ถ้าโยมมีสติหนึ่งขณะ เมื่อนั้น พระพุทธเจ้าอยู่ตรงหน้า ขอให้โยมค่อยๆดำรงสติ ค่อยๆรักษาศีล ค่อยๆวางใจ แล้วชีวิตทั้งชีวิตจะกลายเป็นการตักบาตรกับพระพุทธเจ้า ทุกวันทุกลมหายใจ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ได้ให้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆแก่ผู้ฟัง ทางทีมงานขอเมตตา ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ เพราะทุกๆการกดติดตาม คือกำลังใจที่สำคัญที่ให้ทางทีมงานสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อไปเพื่อเป็นธรรมทาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สาธุ